เช้านี้มีใครผิดพลาดคะ อันนี้ไม่ใช่ที่นอนนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เปียโนค่ะ โอ้โห ผิดพลาดหนัก คนนี้อะคะ ผิดพลาดหรือเปล่าคะ ไม่ผิดค่ะ ไม่ผิดค่ะ มามีหนูอยู่บนคอนโดค่ะ คอนโดของหนู
เช้านี้มีเด็กน้อยมาติดตามชีวิตค่ะ อุ่นพิซซ่าด้วยกัน แล้วก็ชงกาแฟให้แบ็คใหญ่เนาะ แบ็คใหญ่อยากทานกาแฟนะคะ เดี๋ยวก็ช่วยทำหมดเลยค่ะ เก่งมากค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ เพราะว่าวุ่นวุ่นทำอยู่ แบ็คใหญ่ไปแล้วเนาะ หนูก็เลยมานอนเล่นเนาะ ส่วนบาวจีน่าจะอยู่บนห้องนอนแน่เลยค่ะ แต่ว่าแบ็คจีเขาจะอยากอยู่ด้วยนะคะ ดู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  โอ้ นั่นน่ารักอะคะ นั่นน่ารักค่ะมามี เดี๋ยวนอนไปก่อนเนาะ มียังไม่ได้กวาดพื้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวช่างมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมีไปเตรียมตัวก่อนนะคะ หืม หืม ขึ้นไปด้วยกันไหมคะ ไปไหม หนูช่างมาแล้ว หนูจะได้ไม่ตกใจ หืม เด็กน้อย
ขึ้นเลยค่ะ โอเค ขึ้นมาด้วยกันค่ะ
ใครนอน ใครนอนที่แบ็คใหญ่คะ หืม บาจีเหรอคะ โอ้โห เบาะของหนูค่ะ ให้นอนเนาะ เพราะว่าช่างมาทำงานนะคะ หนูนึงได้ให้นอนเนาะ เอ้า อันนี้ท่าอะไรคะ อะไรคะ หืม ท่าอะไรคะคนสวย <laughs> วันนี้คือเป็นวันที่จะเก็บงานเสร็จแล้วนะคะ ดีใจมาก อันนี้ก็คือทาสีไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพอมันแห้งสีมันจะเสมอกันกว่านี้นะคะ แต่ก็จะไม่เสมอกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ก็ดีกว่าที่มันแบบขาวๆเนาะ ว่าช่างทำบ้านนะ หม่ามี้เลยอนุญาตให้นอนได้เนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของหนูนะคะ เป็นเก้าอี้ของหม่ามี้นะคะ หืม นอนคุดคู้สบายใจอยู่ข้างบน ชอบมาก คนหนึ่งนั่งโซฟาหมามี เด็กหญิงอีกคนหนึ่งนั่งโซฟาแบ็คใหญ่ ใช่ไหมคะ นั่งกันสบายเลยวันนี้ขนติดเต็มไปหมด หืม ถูกต้องหรือเปล่าคะเนี่ย อื้อหือ นั่งสบาย สบายมากมามีชอบมากค่ะ โอ้โห ปกติไม่ได้รับอนุญาตให้นั่งเลยนะเนี่ย หืม หืม ไม่ได้รับ รับอนุญาตให้เข้ามาด้วยซ้ำไป เดี๋ยวนี้เข้ามาทุกวัน โอ้โห โอ้โห อื้อหือ ช่างทำเสร็จแล้วเย่ๆ ที่เหลือก็คือทำความสะอาดนะคะ ซึ่งเยอะมาก เดี๋ยวจะช่วยกันทำกับต้นกล้าค่ะ ก่อน เพราะว่า อ่า เขายังไม่ให้ทำด้วยนะคะ ตอนเนี้ย เพราะว่าเพิ่งจะเก็บแดบไปอีกทีนึง เดี๋ยวแบบว่าไม้กวาดไม้ถูพื้นอะไรมันจะไปโดนนะคะ แต่ก็ไล่เช็ดบางอย่าง เดี๋ยวนุ่น เช็ดเฟอร์นิเจอร์ดูดฝุ่นอะไรก่อนตอนนี้ เละเทะไปหมด จี๊ดจี๊ดจี๊ดมาสำรวจแล้วค่ะ เดี๋ยวออกไปซื้อของกับพี่ก้ามาเพิ่มด้วยนะคะ พวกอุปกรณ์ทำความสะอาด จี๊ดช่วยทำความสะอาดไหมคะ หนูหนูทำไม่เป็นค่ะ หนูทำแค่เป็น เป็นอันเลอะๆค่ะ เลอะๆทำได้ค่ะ ให้ช่วยทำความสะอาดทำไม่เป็นค่ะ หึ นี่นะคะ ก็คือ อุปกรณ์ของเราลูกกลิ้ง แผ่นเช็ดมูจิ แอลกอฮอล์นะคะ ที่นุ่นผสมไว้ แล้วก็มีถังขยะค่ะ ก็คือพี่ก้าเขาไล่เช็ดแบบละเอียดเลยนะคะ คือเช็ดพื้นถูไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็จะมีแบบพวกเศษคราบกาวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องเช็ดเป็นจุดๆอีกทีนึง อ้าว ช่วยทำหรือว่าช่วยยุ่งคะ มาแทะๆอะไรคะ หืม ไปตามหาน้องปะ คนนึงแทะถุง คนนึงจะคุยขยะ หืม สมกับที่เป็นเคยเป็นแมวจร หืม ไม่ได้นะคะ อืม สนใจใหญ่
เก็บบ้านเท่าที่เก็บได้แล้วนะคะ ออกมากินข้าวกันค่ะ เพราะว่าหิวมากตอนนี้ ไปเก็บบ้านเพลินเลยนะคะ นี่ดึกแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวต้องหาอะไรทานก่อน น้อง น้องจะมาหา เงียบเหงามาก <laughs> ไม่รู้ทำไม ไม่มีคนเลยที่นี่
สรุปคือบาร์บีคอนเจ้าเดิม ง่ายดี กินอิ่มเรียบร้อย ผู้ใช้แรงงานของเรา กินจนแบบร้านปิดทุกร้านนะคะ เพราะว่าเรามาช้านั่นเอง มันก็เลยปิดเร็วค่ะ พอออกมาก็ซื้ออะไรไม่ทันแล้ว
กลับมาบ้านเจอเงาตะคุ่มตะคุ่ม โอ้โหหนูเองครับมามีอ่ะเข้าบ้านกันครับป่ะป่ะป่ะครับครับอืมพี่ก้ามาพี่ก้ามาหาครับอืมกลับมาบ้านเจอจิ้งจกช่วยกันจับยายช่วยกันเลยเก่งมากค่ะถือว่าไม่เสียข้าวสุกพี่จิ๋วเดียวด้วยโอ้โหวุ่นวายกันหนักจีสามคนน้องเขาวิ่งไล่กันพี่จิ๋วหลิวก็ไม่ค่อยสบอารมณ์ใช่ไหมครับหืมพี่จิ๋วหลิวอยากให้น้องเขาอยู่เรียบร้อยเนาะไม่อยากให้น้องเขามาวุ่นวายเนาะโอ้โหโอ้โหวิ่งกันใหญ่อืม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 โดนแน่โดนแน่โดนแน่อืม